สักครู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะผมพอดีผมเปิด ไอ้สองเครื่องพร้อมกันนะครับ อู้ เอาเดี๋ยวครับ เครื่องมันไหล พอดีขาตั้งกล้องอยู่ที่ทำงานครับ โอ้ สวัสดีนะครับพี่ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มีสินค้าว่างให้ชมครับ นะ พอดีผมเปิดไลฟ์สดนี้จะอยู่ในทาง ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทาง กลุ่ม Facebook นะครับ ที่ผมเปิดสองช่องทางพร้อมกันเลยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู นี่ทาง ที่เครื่องผมจับนี่ผมเปิดทางกลุ่ม Facebook นี่อีกเครื่อง นี้จะอยู่ใน YouTube นะครับ นี่เครื่อง YouTube นะครับ ผมจะเปิดให้ดูนี่เครื่องเปิดในเครื่องเพจนะครับ ตัวนี้ ผู้ชมนะครับทั้งสองช่องทางนะครับ ใน YouTube ก็5คน <laughs> ทางเพจก็5ทาง Facebook ก็5-6คนแล้วนะครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ มารับ ท่านไหนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับไลฟ์สดด้วยนะครับไลฟ์สดกดติดตามไว้นะครับ วันนี้ก็มีสินค้าว่างมานำเสนอครับ นี่ครับ ก็มีตัวนี้ครับที่เป็นรางไม้เนาะ จะเห็นพร้อมกันอยู่ครับ ตัวนี้จะเป็นรางไม้ครับผม ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะ เนี่ยเป็นไม้ประดู่นะครับ ประดู่แดงครับ ตัวนี้สเปคนะครับ ตัวนี้สเปคก็คือจะเป็น งานจับถนัดข้างขวา นะครับ จับถนัดอุ้ย พื้นที่มันเล็กๆหน่อยครับ แคบหน่อยมันเลย นะครับ ตัวนี้เป็นงานจับขวาครับแบบนี้นะครับ จับถนัดขวาแบบนี้ครับนี่ทับบ่า เล็งครับ ทับบ่าเล็ง ลั่นไกนี่ ตัวนี้เป็นไกนกนะครับ ตัวนี้ นี่เอาไว้ กดเล่นแบบ เท่ๆหน่อยนะ นี่ ตัวนี้มันจะขึ้นลูกด้วยนกนะครับแบบนี้ ไกนกจะเป็นล็อกล่างนะครับตูดจะเป็นในนี้ นะจะบากแบบนี้ นะครับ เวลาใส่มันจะใส่ลูกง่ายโดยที่เราไม่ต้องยัดนะสมมุติเราเอาลูกวาง ปุ๊บนะครับนี่ เราเลื่อนมานะครับเราเลื่อนมา ปุ๊บนะ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะกดตรงนี้ ปุ๊บนะมันก็จะนะครับมันจะขึ้นลำแล้วนะครับขึ้นลูกแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นลูกแล้ว แล้วเราก็กด safe นะเป็น safe ข้าง ปุ๊บกด safe นะครับไม่ลั่นนะครับเนี่ย นะครับไม่ลั่นนะ กด safe ครับเวลาจะยิง นะครับ นะครับ หรือเวลาเราจะใส่ลูกเราก็ดันเข้าปกติได้เลยนะครับ เราจะก็ดันเข้าปกติได้เลย เราก็เนี่ยครับ เราก็ยกลูกขึ้นนิดนึงแบบนี้ยกปลายลูกขึ้นนิดนึงแล้วก็ดัน นะ มันก็ขึ้นลูกแล้วนะครับทีนี้มันก็ขึ้นลูกได้เหมือนกัน นะเราก็ safe นะ safe กด ไม่ลั่นนะกด safe ยิง นะ ครับตัวนี้จะเป็นไกนกนะครับ Safe ข้างนะครับตัวนี้ สเปคก็จะเป็น ไม้ประดู่ทั้งลำนะครับตัวนี้ไม้ประดู่ทั้งลำรางฝังทองเหลืองนะครับนี่ครับ รางฝังทองเหลืองแบบ สวยๆคมๆครับเนียนๆเลยนะครับ ปีกจะเป็นปีกค้างคาว50เซนนะครับตัวนี้ปีกค้างคาว50เซนชักจะอยู่ที่80นะครับช่วงชักจะอยู่ที่80รางตัวนี้จะยาวอยู่ที่เมตร40นะครับเมตร40ตัวราง ปลายจะอยู่ประมาณ42หรือถึง45ครับประมาณนี้จะช่วงปลาย ขาจับท่อจะเป็นสแตนเลสนะครับเนี่ยขาจับท่อเป็นสแตนเลสนะครับ ปิดท้ายจะเป็นไม้มะค่านะครับเนี่ย ปิดท้ายจะเป็นไม้มะค่านะครับตัวนี้ปิดให้ ลำนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ปกติ ที่ลูกค้าสั่งทำและลูกค้ายกเลิกนะปกติเลยตัวนี้ 4,700 บาทราคาปกติของมันนะครับ 4,700 แต่ว่า ผมลดราคานะครับตอนนี้ลดราคาจะเหลืออยู่ที่ 4,500 นะครับ 4,500 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีเก็บเงินปลายทาง นะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางครับนะครับ ก็คือถึงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายตังค์นะครับ นะมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม นะครับ หรือว่าลูกค้าสนใจเป็นรางอลูก็มีนะครับรางอลูมิเนียม มีทั้ง ชุดที่ผมกำลังจะทำอยู่นี้ก็มีว่างอยู่ หรือลูกค้าจะสนใจเป็นรางอลูมิเนียมไอคอมครับตัวนี้ เป็นทรงไอคอมตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะติดกระพี้ มันจะติดกระพี้หน่อยฝั่งนี้จะเป็นมีแก่นหน่อยนะครับตัวนี้เหนียวแน่นอนครับรับประกันความแข็งความเหนียวครับ นี่เป็นไอคอมนะครับทรงไอคอม นะครับผมตัวนี้เป็นรางอลูมิเนียมสี่เหลี่ยม นะครับรางอลูมิเนียมสี่เหลี่ยมขนาด16 คูณ 25 มิลนี่ครับ แข็งแรงครับ16 คูณ 25 มิลนะครับตัวนี้ เจาะลดน้ำหนักหน้าให้นะครับนี่น้ำหนักเบาครับ สำหรับสายคลองนะครับสายคลองสายห้วยซุ่มยิงประมาณนี้นะน้ำหนักเบาๆนะครับยิงง่ายๆยิงปลานิลปลาคลอง น้ำหนักเบาครับเล็ง ดีๆแล้วก็นะครับค่อยๆลั่นไกนะครับ เล็งดีๆค่อยๆลั่นไกนี้รับประกันครับ ตายทุกตัวแน่นอน นะครับตัวนี้ผมขายที่ 3,000 บาทครับตัวนี้ 3,200 รวมส่งนะครับตัวนี้ 3,200 รวมส่งครับปกติ 3,500 นะ ตัวนี้ปกติ 3,500 แต่ตอนนี้คือลดราคานะครับเหลือ 3,200 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับผม 3,200 รวมค่าจัดส่งนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นะปลายทางก็มีครับผม ลำ ตัวนี้ผมจะเอาไปติดศูนย์อยู่นะครับแต่ไปติดศูนย์อยู่2กระบอก ติดศูนย์หน้าหลังเป็นศูนย์ไฟเบอร์ออปติกติดหน้าหลังนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวไปติดศูนย์นะถ้าลูกค้าอยากได้แบบติดศูนย์ก็ นะครับเดี๋ยวรอดูครับติดศูนย์ก็เพิ่มอีก 1,000ครับติดศูนย์หน้าหลัง นะ ตัวนี้ไอคอมนี้จะมีทั้งเป็นไม้สักแล้วก็ประดู่นะครับไม้สักประดู่ นี่เป็นไม้สัก นะครับติด roller ก็เพิ่ม400 บาทนะครับเป็นล้อลูกปืนนะครับ roller ของผม เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นไม้สักนะครับ นี่จะเป็นไม้สักครับผมตัวนี้ นะครับตัวนี้จะเป็นไม้สักนะมีคอนนกเขาให้ด้วยนะครับนี่ ขึ้นลายเห็นไหมตรงนี้ ถ้านะได้เห็นตัวจริงนะครับไม่ใช่กล้องหน้าไลฟ์สดแบบนี้นะตัวจริงนี่มันสวยกว่าในไลฟ์สดเราเยอะนะครับในไลฟ์สด เปิดกล้องหน้านะครับกล้องหน้ามันจะไม่ค่อย กล้องมันไม่ค่อยละเอียดภาพมันไม่ค่อยคมชัดนะมันไม่เหมือนกล้องด้านหลังเนาะแต่ถ้าตัวจริงนี่คือสวยครับสวยเนียนนะครับเงาตาแตกแน่นอน นะครับ รางจะยาวอยู่ที่ 1.30 เมตรนะครับ ล้อนี่เป็นล้ออลูมิเนียมครอบสแตนเลสนะครับน็อตนี่สแตนเลสเนาะ นะครับน็อตจะเป็นน็อตสแตนเลสเลยครอบสแตนเลสอย่างดี ล้ออลูมิเนียมแล้วก็ฝังลูกปืนนะครับ2ตลับบน1ตลับล่าง1ตลับนะครับข้างนี้ลื่นๆเลยครับ นะครับข้างนี้ก็บนตลับล่างตลับลูกปืนนะลื่นๆเลยครับ ปีกจะเป็นปีก45นะครับ นะปีกจะเป็นปีก45เซน นะครับ ถ้านาสนใจก็นะครับทักมาหาผมได้เลยครับ ไม่ทักก็โทรมาหาผมได้เลย ไม่ใช่ว่าโทรหาผมไม่ใช่ว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งโทรมานะโอ้โห แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ <laughs> นะครับ ช่างนอนเลยนะครับขนาดนั้นเที่ยงคืนตีหนึ่งนะมีนะครับมีนะครับลูกค้าบางท่านโทรมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นรปภ.หรือเปล่านะ หรือเป็นยามหรือเปล่าหรือเขาเวลาเขาออกยามหรือเปล่าตีหนึ่งครับโทรมาโอ้โห นะครับผมกำลังฝันอยู่เลยนะครับพี่เขาโทรมาตอนตีหนึ่งนี่โอ้โห นะครับ ผม สนใจเป็นลูกดอกก็มีนะครับลูกดอก ไม่ว่าจะเป็น หัวพอกทองเหลือง นะครับหัวพอกทองเหลืองหัวธรรมดานะครับมีครับผม นะครับ หัวพอกดอกละ60 บาทนะครับนี่ครับ หัวพอกทองเหลืองนะครับ เป็นของลูกดอกนี่เป็นของหมอกท่าไม้นะครับหมอกท่าไม้เนาะ ตัวนี้ลูกดอกนี่เป็นของหมอกท่าไม้ นะครับสำหรับนานาที่ ยิงปลานานาจะรู้อยู่เนาะเพราะว่าเป็นของช่างเขา ช่างหมอกนะครับหมอกลูกดอกหมอกท่าไม้นะครับตัวนี้สั่งมาผมสั่งมาทีละ100 ลูกเนาะประมาณนี้ นะครับ ผมจะสั่งมาประมาณทีละ100ลูกนะครับ ไว้ให้ลูกค้านะครับแล้วก็มาไว้แถมให้ลูกค้าด้วยต่างหากนะครับ ถ้านานะอยากได้ก็มีแบ่งปันนะครับมีแบ่งปัน โอ้คันจมูก ไอ้ลูกดอกถ้าเป็นหัวพอกนี่60ถ้าเป็นหัวธรรมดา ดอกละ50 บาทนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อน เนี่ยเป็นหัวเชื่อมทองเหลืองเหมือนกันแต่เป็นหัวเชื่อมแบบธรรมดาเนี่ย แบบเนี้ย กับหัวพอกยาวๆแบบเนี้ยไอ้บนอันบนนี้60 บาทอันล่างนี่50เนาะ จะประมาณนี้นะครับ อุ้ย แสบตามพี่น้อง ผมล้างมือแล้วนะกินข้าวทำไมมันแสบตาวะ โรลเลอร์เปลือยผมอยู่ไหนวะ หรือว่าสนใจเป็นโรลเลอร์เปลือยก็มีนะครับเนี่ยโรลเลอร์เปลือยสีขาว นะครับสีขาว ตัวนี้คู่ละ200นะครับ อ้าว ทำไมในไอ้นี่มัน เกิดข้อผิดพลาดใน YouTube ลูกค้าที่ดูในช่อง YouTube นะครับรบกวนพิมพ์ข้อความให้ผมหน่อยนะครับ พิมพ์ข้อความทักทายกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่เห็นอะไรขึ้นเลยครับ นะครับในลูกค้าทางช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ข้อความทักทายหน่อยครับเพราะว่าไม่เห็นอะไรขึ้นเลย นะครับ โรลเลอร์เปลือยนะครับนี่ครับโรลเลอร์เปลือย260 บาทรวมส่งนะครับตัวนี้ นะเก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้ามาเอาอยู่หน้าบ้านผมนะคู่ละ200นะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเอาเลยพี่น้อง <laughs> นะครับผมขายคู่ละ200นะครับตัวนี้ แต่ว่าถ้าลูกค้าสั่งนะครับมันมีค่าจัดส่งเนาะ ก็ลูกค้าก็เสียค่าจัดส่ง60 บาทนะครับมีบริการเก็บเงินนะครับปลายทางเนาะ นะครับ มีปลายทาง260 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีใส่เนาะ สำหรับลูกค้าบางท่านมือใหม่ยังไม่รู้นะครับโรลเลอร์เปลือย โรลเลอร์เปลือยมันจะสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาตัวปืนตัวอย่างมาขันให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เอาสายอะไรมาด้วยเนี่ย เนาะ สายยางอะไรเนี่ยสายยางดูน้ำ เนี่ยครับที่ผมใช้ยกยิง ที่ถ่ายลงคลิปแต่ว่าไม่ได้ออกล่านานแล้วครับ นะครับไม่ได้ออกล่านานแล้ว ฝุ่นเต็มเลย นะเพราะว่าที่ผมใช้ยกยิงเพราะว่าอยู่แถวบ้านมันจะอยู่เป็นลำห้วยนะครับมันรก นะครับลำห้วยลำนะครับมันรกก็เลยใช้เป็นยกยิงแล้วก็ นะครับขึ้นบนต้นไม้ สั้นๆนะครับตัวนี้จะอยู่ประมาณเมตร 20นะครับประมาณเมตร 20นะครับ เดี๋ยวผมมาบอกวิธีใส่ ไอ้เจ้า roller เปลือยนะครับเนี่ย มองเห็นหรือเปล่าวะ นะจะเห็นรูตรงนี้เนาะนี่ อันดับแรกเราเจาะรูนะครับเจาะรูตาบเกี่ยวนะครับ นะเจาะรูแล้วก็ตาบเกี่ยว นะครับเบอร์10หรือว่า M10 นะครับนี่ เราขันน็อตออกมาปุ๊บมันจะมีแหวนนะที่มันไปนะครับเนี่ย มันจะมีแหวนนะครับ1อัน แล้วก็น็อตนะครับแล้วก็น็อตตัวนี้ตัวเมีย นะครับ ผมมันจะเป็นแบบนี้เนาะ นะครับ วิธีใส่นะครับวิธีใส่ก็คือเราขันตัวเมียออกปุ๊บแล้วก็เอาแหวนรองตัวหนึ่งเนาะแหวนรองตัวหนึ่ง เราตาบเกลียวแล้วเราเวลาเราขันนะครับแล้วเราก็ขันลงไปเลยครับ ขันลงไปไม่ใช่ว่าเราขันลงไปให้มันแน่นแบบนี้เลยครับถ้าแน่นแบบนี้นะครับล้อมันจะไม่หมุนนะครับเนี่ย เวลาเราขันตัวเมียเข้าไปว่ามันเป็นเกลียวมันไม่มีบูทไงเราต้อง แบบให้มันหลวมๆนิดนึงนะครับเนี่ยให้มันเหลือประมาณสัก ช่องว่างนะครับเนี่ย ตรงระหว่าง สปริงกับไอ้นี่ก็ได้ครับนี่ หรือดูด้านบนนี่ก็ได้ให้มันห่างๆหน่อย เนี่ยนะครับถ้ามันห่างเยอะแล้วก็ขันลงไปดูตรงหัวน็อตเห็นไหมมันมีช่องเห็นไหมครับ ตรงหัวน็อตเห็นไหมนี่ ตรงหัวน็อตมีช่องปุ๊บแล้วก็ขันลงไปนิดนึงนะให้มันเหลือไว้นิดเดียว เหลือไว้ประมาณสักเกลียวนิดๆนะครับ แล้วเราก็ขันตัวเมีย นะครับใส่ด้านล่างนี้ นะครับนี่ เราก็ได้แล้วครับ roller นะครับทีนี้ นะ มันก็ลื่นนะครับนี่ลื่นใช้งานได้ครับนี่ นะครับใช้งานได้นะ ครับ ใช้งานได้เลยนะครับเนาะ roller เปื่อย นะ ถ้าลูกค้าอยากได้แบบ ลื่นลื่นแบบชัวร์ๆเลยก็คือจะเป็นแบบล้อลูก roller ลูกปืนเลยนะครับ เป็น roller ลูกปืนเลยตัวนั้นก็คือลื่น 100% เลยนะครับ คู่ละ450 บาทนะครับ สงสัยตัวอย่างผมเอาไปนู่นหมดแล้วมั้งเดี๋ยวผมขอดูตัวอย่างครับ โอ้ผมติดอยู่นี่แล้ว เนี่ยถ้าอยากได้แบบลื่นๆชัวร์ๆเลยคือเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือลื่นลื่น 100% ชัวร์เลยเนี่ยครับ เห็นไหมลูก นะจะเห็นไหมลูกปืนอยู่ด้านในนะนี่ ด้านบนนี่ลูกปืน แล้วก็เห็นไหมด้านล่างนี้จะเป็นตลับลูกปืน นะครับเนี่ยจะเห็นตลับลูกปืนอยู่เนาะ เนี่ยครับ ล่างบน รุ่นนี้คือลื่น 100% เลยครับ นะรุ่นนี้คือ 100% เลยนะครับ ถ้าสนใจแบบไหนก็ ทักมาสอบถามได้ครับ นะ ทักมาสอบถามได้เลยครับผม ไม่ว่าสนใจจะเป็นแบบ ครอบหรือแบบเปลือยนะสนใจแบบไหนก็ทักมาหาผมได้เลย ทาง มือสอดอยู่ข้างว่างนี่ครับ มือสอดอยู่ข้าง ว่าง นี่ครับครับผมว่างครับพี่เมจิ นะครับที่ทักมาถามทาง YouTube เนาะ เนี่ยครับ กระบอกเนี้ยที่ผมจับอยู่นี่ เนี่ยครับบอกนี้ กระบอกนี้ว่างนะครับนี่มือสอดนี้ว่าง 4,700 นะครับปกติ ก็ ตัวนี้ลดเหลือ 4,500 นะครับ 4,500 บาทนะครับรวมส่ง นะครับ ยางตอนนี้เหลือแค่14มิลนะครับตอนนี้14กับ15นะครับ14กับ15มิล จะเป็นรูปกตินะครับ14รู6นะครับ15รู5เอ้ย14รู5 16รู6เอ้ย โทษทีครับ <laughs> จะเหลืออยู่14มิลนะครับ รูใน5มิล นะครับแล้วก็15มิล รูใน6มิลนะครับยางที่เหลือเนาะ นะครับยางที่เหลือเนี่ย เป็นสีมิ้นท์กับสีเขียวนะสีมิ้นท์สีเขียวเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ จะเหลือสีมิ้นท์กับสีเขียว เดี๋ยวผมมาให้ดูครับ เอ้าลืมใส่ตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็เปิดน่าจะเปิดไลฟ์สดไม่ได้นานนะครับตอนนี้ก็ผ่านไป24นาทีนะครับ เดี๋ยวประมาณสักอีกนิดก็ต้องปิดไลฟ์แล้วนะครับ เนี่ยครับมันจะมีสีฟ้านะครับสีมิ้นท์สีฟ้าแล้วก็สีเขียวสีเขียวนี่ขนาด15มิลสีฟ้านี่ขนาด14มิล นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูขนาด เพราะว่าผมเปิด2ช่องทางนะผมเปิดทาง YouTube ด้วยแล้วก็ เปิดทางกลุ่ม Facebook ด้วยนะครับ มันมืดๆนี่ดู กล้องหน้ามันไม่ค่อยโฟกัสเหมือนกล้องหลังนะ14กับ15นะครับ14นะครับ14เส้นละ120 บาทนะครับ เนี่ย เส้นละ120 บาทตัวนี้ไอ้15นี่เส้นละ150นะครับ ยังเหลือแค่2สีเนี่ยครับแล้วก็เหลือ2ไซส์14กับ15นะครับ นะครับผม ถ้าสนใจลูกดอกนะครับก็บอกฝ่ายก็ติดต่อมาได้นะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เนาะ เดี๋ยวไลฟ์นี้นะครับไลฟ์นี้ก็ต้องจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมมาเปิดไลฟ์ให้ชมใหม่อีกทีนึงนะครับผม นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาหาผมได้เลยทักมาได้เลยนะครับถ้าอยู่ทาง YouTube นะครับ ถ้าจะติดต่อก็ติดต่อมาทางไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์โทรนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับอันเดียวกันเลยนะครับ เบอร์โทรก็ 0986253806 นะครับเบอร์โทร ID Line อันเดียวกันนะครับ Facebook อิสระภาพนะครับ ถ้าชื่อไลน์ก็ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวไลน์นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ